ปาดโต พญารูปปั้นพญานาคองค์ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยตลาดหัตถกรรมสวรรค์เนาะโซนนี้เจียวปลาแดกว่ะ
ตัวนี้
โอ้
เป็นเจียวปลากระเตาตัวนี้
เจียวปลากระเต้าโอ้มาจากจำปาสักบ่
โดยปลากระเตาตัวนี้หั่น หมักแตกซุปหมักแตกตัวนี้
ปลาส้มปลาเพาะน้ำโขง
แม่ติ๋มจ้าจากมุกดาหารชิมได้นะคะ
แม่ติ๋ม โอ
มีให้ชิมจ้าชิมก่อน
้
ยังไม่ต้องซื้อ <laughs> ไปแจ้งรสชาติซะก่อน
ได้ละ ขอบใจขอบใจแม่ พอแล้วแคมป์ของสะหวันนะเขตพี่น้อง อันนี้เป็น รูปปั้นพญานาคเนาะองค์บักใหญ่ๆ ปิน ไปทางไซน้ำของเนาะแล้วก็ไปทาง มุกดาหารพี่น้อง อยู่ใกล้กับวัดไชยภูมิ เพิ่นหากระสมโพธิไปวังหนึ่งนี่แหละพี่น้อง บริเวณนี้ก็สิมีร้านขายเครื่องดื่มเนาะเป็นบ่อนจอดรถ ธรรมชาติสวยสดงดงามมีต้นไม้ร่มเย็นเนาะพี่น้อง ไปลงไป อันนี้เพิ่นหดหญ้าน้ำเนาะนี่ ปาดโต พญารูปปั้นพญานาคองค์ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยอยู่สะหวันนะเขตนะมีอยู่3บ่อนนี่แหละมีอยู่วัด ป่าถ้ำเจียอยู่วัด พระทันใจเนาะแล้วก็อยู่แคมป์ของสะหวันนะเขตน่ะ ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย และบริเวณเดินสวนสาธารณะแคมป์คลองยังเป็น บ่อนออกกำลังกายเป็นบ่อนย่างลิ้นของชาว นครไกรสอนแล้วก็แขกต่างประเทศ หรือว่าแขกต่างบ้านต่าง หมดแล้ว อย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศในงานจักหน่อยนึงเนาะพี่น้องกระเทินมาแล้วเนาะ อันเป็นห้านขาย เสื้อใหม่สิ้นใหม่เนาะ อันนี้อาจจะเป็นแพเบียงเนาะ แพเบียง มีสิ้นมีเสื้อฝ้าย เสื้อใหม่ก็มีเนาะ โอ้อันนี้แม่นหยังเนี่ย
ว่าอันนี้นางอันนี้เลิ่นไว้ได้ไหม
น้ำพักบ่เนี่ย
เออน้ำพัก
น้ำพักน้ำพัก
โอ้น้ำพัก <laughs> ว่าแม่นหยัง
น้ำพักแก้วน้ำพัก
อ๋อน้ำผักกาดเนาะ
น้ำผักกาด
สิ้นฝ้าย มีแต่ผืนงามๆเลย ตลาดหัตถกรรมสวรรค์เนาะโซนเนี่ย อ๋อ บรรยากาศดีเนาะบริเวณนี้เป็นบริเวณ กกสามสายใหญ่ เวทีวัฒนธรรม บ่อนนี้เป็นเวทีวัฒนธรรมเนาะน่าจะแม่น บ่อนแสดง ศิลปะบ่หรือว่าอะไรเนาะมีเครื่องเสียง อย่างคักแน่เนาะมีการแสดงรูปภาพเนาะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณเมืองเก่าเนาะ จะมีตึกอาคาร เก่าแก่เนาะในสมัย ฝรั่งเศส อ๋อเป็นอยู่บริเวณหอ พิพิธภัณฑ์แขวงสะหวันนะเขตนะ กลางเว้นก็คนก็หลายอยู่เนาะ โอ้อ๋อพิพิธภัณฑ์แขวงสะหวันนะเขตเพิ่นตกแต่ง สวยงามเนาะ พี่น้อง โอ้งามอีหลี อันนี้เป็นร้านเช่าชุดลาวเนาะ มีสิ้นไหมเสื้อไหมแพรเบี้ยงมีเสื้อไหมเสื้อฝ้าย อยู่โซนด้านในก็มีหลายร้านเนาะกำลังกะเกียมประดับประดากำลังเอาเครื่องของมาเนาะ มื้อแลง คนน่าจะหลาย มหาวิทยาลัยแห่งชาติคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ เป็นพวกเครื่องแฮนด์เมดเป็นกระเป๋า นี่ สวรรค์ฟันเฟส ตัวงามนะ เต็มไปด้วยบูธของแต่ละ ภาคส่วนเนาะที่เพิ่นมา เอาเครื่องของมาวางแสดงในงานนี้ อันนี้เป็น ร้านขายอาหารนะเนี่ย ขายอาหารนี่ เจียวปลาแดกวะ
ตัวนี้ตัวนี้เจียวปลากระเตาตัวนี้
โอ้ เจียวปลากระเต้าโอ้มาจากจำปาสักบ่
โดยปลากระเตาตัวนี้หั่น หมักแปกซุปหมักแปกตัวนี้หั่นเจียวมะก้อก
โอ โดย
อือ
โอ้
อัวหวานอัวเครื่องหม่ำ
ตัว เจียวมะกอกวะเนี่ย
แซ่บได้ โดยเจียวมะกอก
นี่เจียวมะกอก
อือ
20,000 กีบ
แม่น
โอ้อาหารลาวเขาเนาะ
โดยอาหารลาวเรา
ลวกผักลวกเห็ดโอ้นี่
มีส้มผักนำ
ผั ก สมผักก็มีนะ
โดยส้มผักมี
สมผัก โอ้เจียวมะกอกเลย
แม่
เอาหนึ่งเด้อแม่เด้อ
โดย
เอาไปชิมเบิ่งนะ
โดย เอาตัวนี้เนาะ
โดยอันเริ่มแต่มื้อใดหามื้อใดนะ
<coughs> วันที่24หาวันที่29
โอ้หลายมื้ออยู่เนาะ
โดย
วันนี้หากัน26
แม่น
27 28ยัง3มื้อโอ้ยัง3มื้อเดี๋ยวขอบใจ
เหลือ3 มื้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่2
มื้อที่2เนาะมื้อวานเปิดงานบ่
แม่น
อ๋อ
ลมแรงในวาน
คือเห็นอันน่ะมีหยัง Miss Universe บ่มา
แม่น
อ๋อมางานนี้เนาะ
แม่นแหละ
โดยขอบใจ
โซนนั้นจะเป็นโซนอันที่เพิ่นตั้งบูธขายเครื่อง
อ๋อ
อันนี้วัฒนธรรม
เครื่องยังมาบ่หลายเนาะ
แม่น
ไปเลาะมันก่อน
เออนุ่งมาขายเครื่อง
ขายตำบักหุ่ง
มดมือเนาะมดมือเลยส่งคืนบ่ลูก
ตำบักทั่ว
กันนุ่งนั่นแหละค่ะ แม่
ผักอะไร โอ้อันนี้เป็นบอลอย่างนี้ บอลถ่ายรูปบ่เนี่ย ตกแต่งงามให้หน่อยเลยอย่างเลาะ โซนอื่นพี่น้อง โซนนี้เป็นโซนวัฒนธรรมนะเพิ่นว่าโซน ทางนอก จะเป็นโซนขายเครื่องทั่วไปเนาะ โซนนี้เป็นโซนวางแสดงรูปแต้มเนาะ ของนักจิตรกร มีแต่รูปงามๆพี่น้องเลย แต่ละรูป บ่งบอกถึงวิถีชีวิตเนาะ หรือว่าวัฒนธรรมของคนลาวเรานะ เห็นบ่ มีแต่รูปแผ่นงามๆเลย ดอกจำดอกไม้รูปพระธาตุหลวงเนาะ รูปปู่เยอะย่าเยอะ หลวงพระบางก็มีเนาะ โซนนั้นนี่เป็นโซน ทั่วไปเนาะของ ภาคเอกชนเนาะ ร้านขายโทรศัพท์ก็มีขายเคสขายพวก สายสากขาตั้งกล้องต่างๆขายเครื่องที่ระลึกขายเครื่องประดับนะ ขายปลาส้มก็มีนะ
จ้า
ปลาส้ม
ปลาส้มจ้า
ปลาส้มปลาเพาะน้ำโขง
แม่ติ๋มจ้าจากมุกดาหารชิมได้นะคะ
แม่ติ๋ม โอ
มีให้ชิมจ้าชิมก่อน
้
ยังไม่ต้องซื้อ
ได้ ขอบใจขอบใจแม่
<laughs> ไปแจ้งรสชาติซะก่อน มีปลาป่าก็มีลูกนี่ดิ
ปลาเพาะแม่ติ๋ม
นี่ไงปลาป่าก็มีค่ะนี่
โอ้ปลาปลาก็มีนะ
100จ้าขาย100เงินไทยจ้า <laughs> 100 บาทจ้า
100 บาท
เลยปลาเผาะปลานิล มีหมดค่ะ
50,000 50,000 กีบ
แมน นี่ปลาเผาะนี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นปลายางอ่ะปลาเผาะนะเขาเอิญนะ
ปลายาง
แมนมีแต่เนื้อมันจ้าอันนี้ก็เหมือนกัน
ปลาส้ม เอาวะ
อีหลีได้แซ่บด้วยค่ะปลายางเลย
อันนี้ก็ 100 บาทวะ
100 ค่ะ แมนจ้านี่เด้อยู่ทั้งพี่นี่นี่นี่เลือกเลยทางนี้ก็ได้
อ๋อ
มีแต่เนื้อมันจ้าโลนึงจะเหลือแค่6 ขีดหนึ่งเห็ดนะตัดหัวออกเด้ พอเห็ดเองนะนี่เลี้ยงเองนะนี่
เอาปลานี่บ่
ซื้อเข้ามาขายบ่ได้ได้ค่ะ
ปลานี่บ่เนาะ
ซื้อเข้ามายัง150แล้วนะน่ะ ซิมสกอนจ้าจะเฝ้าซื้อนี่ดิซิมสกอนลูก
มีให้ซิมพร้อมนี่
ซิมพร้อมมีข้าวเหนียวให้ซิมนี่เด้นี่กินโลดนี่นะเนี่ยอีหลี
จ้ะ มาซิมเบิ่งดูเป็นอะไรนี่
ไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้า
สิซิมเบิ่งนี่
เปิดกินโลดลูกกินเกิดกินเลย
เบิ่งสิซิมเบิ่งนี่
อ้าวซิมซิมซิม
จำเข้าพร้อมนี่
อ้าวอีหลีเหรอเนาะ
มา
ซิมเลยไม่อร่อยไม่ต้องซื้อ
ซิมเลย
ไม่ต้องหนักใจไม่อร่อยไม่ต้องซื้อจ้า <laughs> โอเคไหม
โอเคอยู่
ไม่มีดินประสิวจ้ะกินเลย
มันหอมกระเทียม แซ่บ
บ่มีขี้มากขี้เกียจเพราะเขาบ่ได้ขาย
เอาธงนึง
แมน จ้า
เอาปลาอย่างเนาะแม่ละ
พอดีเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ อ๋อปลาปากบ่ หรือสิเอาปลายางแต่ว่าปลายางมันบ่มีก้างเนี่ย
มีอยู่หรอวะ
ไม่มีก้าง ปลายางแต่ว่านี่มันมีก้าง
เอาปลายางเลยแหละ
ลองเบิ้งมันแซ่บจังมาหาใหม่
เอาปลายาง โดย
เด็ดข่าวตาบ่โทษนี่โลดแม่เอ้ยบ่แซ่บก็โทรบอกโลดนี่
ลองเบิ่ง
บ่ตัว จ้า
โดย
ขอบคุณค่ะ
ฮะให้พอหิ้ว
บ่ได้ไม่ได้หนักน้ำเป็นนัวนะผสมคอยนะแม่
ไป
แม่น
ไปเลาะทางเทิงเหมือนจังหน่อย
10โล 20โลนี่ก็ใส่ซองละ10 บาทยังบ่เบิดอีหลีได้ ค่อยไม่ได้ใส่ชูรสนะ นิดเดียว
ต้นไม้ก็มีนี่ ต้นมีช้างเนี่ย
ผักม่วงก็มีอันนี้ต้นผักหวาน
นี่
เพราะว่าเขาขายอยู่โรง
ป่า
ฮะ
พยาบาล
ผักหวานป่า
ผักหวานป่าเอ้าเพราะวันเดียวเฮาซื้อบ่นี่ไปปลูก
แม่น
มาแต่ฟังมุกดาหารบ่
มาแม่นมาแต่มุกดาหาร
โอ้ มันจะมีอีกแบบนึงมันบ่เนี่ย
จ้า
มันสิมีหลายพันธุ์แบบใบอันคือผักหวานใบแข็งๆก็มีแต่อันนี้น่ะแซ่บ
โดย
แม่น
แบบนี้แหละ
อืม
ไป
ย่างต่อบัด
ย่างต่อกัน
ต้นน้ำเป็นเส้นน้อยงานละเอียดแม่ งานละเอียดมันสิเฮ็ดยาก
ซื้อแล้ว3ต้นเนาะซื้ออีกต้นหนึ่ง ไปย่างเบิ่งทางเทิงจักหน่อยก่อน ร้านขายเครื่องไม้เนาะแกะสลัก นี่ มีครกมีสากมีปลา เอาไว้เป็นเครื่องประดับในเรือนเนาะ ไม้ชู่ก็มีคันโอติบข้าว แต่น้ำงามนะ เดี๋ยวพี่น้อง พวกไม้แกะสลักเนาะ นี่บ่จะอยากได้ฮะเท่าไหร่ฮะ
คักได้นี่นะ เอาเป็นสุดก็มีได้พอลูกยังไม่ได้เอาออก
อันเท่าไหร่เนี่ยอันหนึ่งเท่า
อันหนึ่ง 10,000กีบ
อัน เอาอะไรไหมสะ
ที่เอา
อยากได้อยู่เนี่ย อันหนึ่ง10,000คู่หนึ่ง20,000กีบ
นี่แบบสุดก็มีได้ มักแบบสุด
เอาแบบสุดโลดแล้วมันสำบาย
จองเหล้าสุดเท่าไหร่ล่ะ
ชุดหนึ่ง60,000กีบ
10,000 กีบ
60,000มันมีอ่ะ
60,000มีขันเนาะ
มีจานมีอุมีอันนั้น
ชุด60,000เอาแล้วป่ะเนี่ย
เอาเป็นสุดบ่
อันนี้บะ
เอาเป็นชุดเอาแบบใดมันมีสองแบบนี่
เอาเป็นสุดได้เอาเป็นสุดถือก่อน
มีสองแบบเอาแบบใด แบบนี้บ่แบบสีนี้บ่
สีดำบ่
เอาสีดำเนี่ยสีดำเนาะ เอาแบบสีดำเลยสาว
เอานี่เนาะ
อยากให้ได้โดนเลย
อยากได้แต่เดือดร้อนบ่ชอบหากะมา
หากระเห็นนี่แหละ อยากได้โดนแล้วอันนี้
ขอบใจเด้อ
อะไรกันนะ
เอาให้ก่อน ไป เออเดี๋ยวๆนี่ละ
ปลาตัวปลาก็มีนะ
แม่นแหละ
งามมาดีเนี่ยปลาเนี่ย ปลาไปทางนี่ปลาเครื่องบ่
ปะใน
ปลาใน มาได้คำ งาช้างก็มีเนาะนั่นเนาะ ใส่เจียอนามัย เป็นแนวโตงามปะ
คักละบ่
ยางเลาะอีก
เลย เลย ใจละลาย
โดย
คุ้มไหมเนี่ย
ปะ โซนตอนเทิงก็ยังมีหลายอยู่เนาะ ตอนกลางเว้นอากาศจะร้อนอบอ้าวนิดนึงคนก็ยังบ่หลายใช่ ขายสิ้น น้ำพักนะ
อยู่นี่มาแต่บ้านนอกบ้านนาบ่ได้
เจ้ามาแต่ไส
มาเกียง
เออมาเกี้ยงวิลาได้เนาะอันนี้
แม่น
เออสม
โอ้มาเกียงยังขึ้นหน่วยใหญ่เนี่ย
มาเกี้ยงวิลา
อย่างบ้านนอก
เปลือกน้ำมันหมดนี่
บ้านนอก
ตัวนั้นหมักเลมอน
โอ้มักโอ้มักนาวโอ้ยคิดว่ามักเกียงพี่เนาะมักเกียงนี่
เลย
แล้วซื้อไปกินแล้วมาเกี้ยงธรรมชาติ
ไม่ทางไหนมักเกียงนี่เปลือกนาเนี่ย
เกี้ยงเมืองวิลาแหละ
มาจากเมืองวัง
บ่รุดบ่เฮ้ย
มาจากวิระบ่
ช่องโล25ได้บ่
มันเป็นน้ำยาล้างจานเนาะ ร้านขายแว่นตา เอาดอกเจ้าซื้อเหรอแว่นตานะ ร้านขายคันขายโอ ตักบาตรลงวัดเนี่ยก็ตกผักลาย มีแต่หน่วยงาม
หา
คันโอมีแต่อันงามๆนะ ตกแต่งร้านเนาะกำลังเอาเครื่องของมาเนาะ บริเวณนั่นแหละพี่น้องเลย มาสอนระบุชื่อว่าถนนอย่างแต่ว่าเป็นโซน วินเทจตึกเก่าโซน เมืองเก่าเนาะวินเทจ
มีซองกันรอยด้วย
แว่นตาเนี่ย
กันแสงจ้าใส่ย่างโลด ได้ไหมตัวนี้
แว่นตามาจากฝั่งไทยเนาะ
นิ่มเลยเนาะ อ่อนลงมาไหม
75,000 กีบอันนี้เนาะ
ตัวไหนตัวนี้ได้ปะ
นี่ขนม
ควัน
ป๊อปคอร์นบ่
บ่มันเป็นควันกินแล้วเป็นอายเป็นอาย
โอ้ ขนมควันโอ้ ขนมควัน <coughs> มีร้านกาแฟ
อันนี้พูดกันแล้ว
กาแฟ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศงาน เทศกาลเนาะ วางแสดงสินค้าสวรรค์ฟันเฟส 2023 งานเริ่มแต่วันที่24หาวันที่29เนาะ เดือน มังกร 2023นะพี่น้อง กลางเว้นก็มีคนมาเลาะมาซื้อเครื่องอยู่เนาะ ตอนกลางคืนนะแห้งสิหลายนะ งานเพิ่นจัดแท้ๆมันจัดตอน ช่วงแลงๆ 3-4 โมงจนฮอดพุ่นละ9 โมง 10 โมงกลางคืน มี สินค้าหลากหลายชนิดเนาะ จะเป็นบ่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อป โอดอปต่างๆเนาะ สินค้าแฮนด์เมด สินค้ากสิกรรม เครื่องจักสานเครื่องนุ่งเนาะ สิ้นไหมเสื้อไหมแพรไหมต่างๆเนาะ ครบหมดพี่น้องอาหาร ลาวอาหารต่างประเทศเนาะ เสียดายเวลา บ่หลายเนาะเวลาหลายบ่าวสอนสิพาพี่น้องมาเลาะ มาเที่ยวช่วงกลางคืนตื่มเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนขอ ปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี